นิวยารีสตัวท็อปผ่อนค่างวดมอเตอร์ไซค์ 2,500 บาทไปชม นี่คือ All New Toyota Yaris 1.2G ตัวท็อปสุดโฉมปี 2016 รถก็ดำล้อก็ดำยางก็ดำคนขายเนี่ยก็ดำแต่คนขายนั้นจิตใจไม่ดำนะครับ จิตใจดีให้ฟรีดาวน์ไปเลย นะโอ้โห ปุ่ม push start แอร์โคตรเย็นไมล์90,000เกียร์ออโต้ นะภายในโคตรสวยโคตรเดิม นะออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว รถบางมาก รถบางมากตัว G เด้อนะตัว G คือตัวท็อปรุ่นนี้มันจะมีนะ J E G G คือท็อปแล้วก็จะมีท็อปสุดคือ S นะแต่คันนี้คือตัวท็อปแล้วตัว G นะดูดิคู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบหมดนะครับนะฝาถุงฝาท้ายหัวน็อตไม่ถอดเดิมหมดครับผมนะออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวครับผม นะเริ่มผ่อนเดือนแรกมีนาปี 2567 ค่อยผ่อน 6 เดือนแรกผ่อนเพียงแค่นะ2,500 บาทนะหลังจากหมด 6 เดือนไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ 5-6 พัน ดูดิ เครื่องเดิมหมดเลยหัวนงหัวน็อต นะฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยดูดิมอกอยู่ครบ เดิมสวยเครื่องเงียบกริบเลย นะพิมพ์คำว่าสุดสุดสุด มันสุดยอดไอหลีไข่เสมรถซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า